เอามามามา
หนาวสิงกับบิงบังบังบิงบังบังบังโบบิงบังบังบิงบังบังบิงบังบังโบ
ก็
ไอสะพานนี้จำได้เอาไม่มีสะพานนี่หว่าโอ้ยเพิ่ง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 
เออไม่ชอบเลยอ่ะ พี่พึ่ง
โอ้โหแล้วมันดักทางแล้วมันดักทางไปเรา
ได้ได้อยู่ได้อยู่ล็อกล็อกล็อก
เดี๋ยวเรา
โอเคอุ้ยไอที่เป็น ไอ้นี้แน่เลย
เป็นแบบมาทำไมหน้าตาเหมือนเดิม
ตอนแรกนึกว่าจะที่เป็นแบบว่าไอ้นั้นอะเป็นลิฟต์ลงไปใต้ดินอะ
อ๋ออันนั้นน่าจะคนละด่าน
เออ ไม่เป็นไร
อุ้ยของเต็มเลย Control Panel
ไหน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 
โอเค มาต่อกัน
เสียงระเบิดแน่เลย
ใช่ใช่ใช่อุ้ยไข่เซ่
อุ้ยอย่าอย่าทำแตกนะ
จำได้ใช่ไหม
ใช่ ใครเนาะ ก็ไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้
โอ้
โอ้ แย่ละ
อย่าไปเลยอย่าไป
ยากอะ แต่ว่ามันมีแค่ทางนี้แล้วปะ หรือมีทางอื่นอีก
ไม่ไม่ไม่มีเนี่ยทางนี้ทางนี้
อ๋อ โอเค อ้า อุ้ยเกือบ โทษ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 อ้าว
ไว้เธอชิ้นใหญ่อ๋อ
ติดติดหัวติดหัวอุ้ยชิ้นใหญ่ว่ะ
ชิ้นใหญ่ชิ้นใหญ่ แล้วเราจะไปไง
มันกระโดดไม่ได้อะ
อ่ะเธอโด
กระโดดได้เหรอ
ดได้
จริงเหรอ
โดดได้ไหม
ด้วยนะ
ปึ๊บ
ปึ๊บ อุ้ยได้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 
ปึ๊บโอเคไปวางไปวาง
โอเคโอเค อะไรอะ ระแวง
ไปได้ไปได้แต่มันมืดเนี่ย
ได้อยู่ได้อยู่ ช้าๆไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่ง เอาเดินไปทางไหนอะเธอซ้ายหรือตรง
นี่
ตรงเหรอ
นี่
นี่ไหนอะ นี่ไหนไป
หืม
ไหนอะ
นี่ไง
นี่ไหนอะ ไม่เห็นอะแต่ว่า
นี่ไง
ไหนอะ
ไอ้เธอเข้าอยู่ข้างหลังเธอ
อ๋อ โอ้ยเห็นเธอโอเคโอเค เราเขาด้วย เราไม่อยากวิ่งอะ
เราไปละ กุญแจ
อืม โอ้โอ้
ไม่ได้ยินเสียงอะไรสักอย่างเลย
โอ้ระเบิด
โอ้โหระเบิดเยอะมากเลยเธอ
อุ๊ย
เราต้องทำตังค์ให้ได้235เดี๋ยวหาของอีกสัก2-3 ชิ้น
โอ้เสียงเธอเหมือนอยู่ในโอ่งเลย
ไอ้นี่ไงเราอยู่ในถ้ำไง
ได้ไงกล้องมาก ทางเดินทางไม่ได้
เราจะสำรวจกันต่อจริงเหรอ
แต่ว่าเราไม่ได้อะไรเลยนะเอ้ยเราก็ได้แล้วดีกว่าสองอย่าง
ได้เยอะอยู่
อีกนิดเพราะว่าเราต้องเก็บ
เอามาแล้วนี่หว่าทางตันหมดแล้วเธอหมดละ
210 อ้าว โอ้ย ไม่มีแล้วเหรอ
เสียคนละชิ้น หมดแล้วอ่ะ
4:13
เดี๋ยวเรามานี่อ่ะเดี๋ยวเรามานี่เดี๋ยวเรามานี่
เดี๋ยวไป ปีนเขาละจะปีนเขาแล้วจ้า
หมดแล้วอ่ะ มันตันแล้วอ่ะที่เราไปอ่ะ <coughs> ที่จริงมันน่าจะมีให้ไปต่อแหละแต่ไม่กล้าไปต่อ
อืม แถวแถวระเบิดอ่ะมันน่าจะต้องข้ามไป
ใช่ใช่อ่ะลองเดี๋ยวลองเช็คราคาก่อนนะเรามาเช็คราคากัน
อ๋อเธอมีไข่ด้วยนี่ อย่าอุ้ยอย่าโอ้ย อ๋อได้แก้วด้วยเหรอ 160 อุ้ยอุ้ยไปเลย
อุ้ย 160 60แล้วนะ
อุ้ยไม่ต้องไปไม่ต้องอยู่แล้วไปเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย ถ้าเราหาอีกวันหนึ่งถ้าแบบเราหาได้เท่านี้อีกวันหนึ่ง
แย่
ก็ได้เลยนะ
ลาก่อน เจอกันวันพรุ่งนี้ วันที่สอง ไปจ้า อุ้ย โหมืดกว่าเดิมปะเนี่ย หรือคิดไปเอง
อืมมันน่าจะติดสถานะหมอกอ่ะ แบบ มันมีสถานะหมอก
แต่ว่าดาวเนี้ยค่อนข้างเล่นยากเขาไม่ค่อยชอบแล้วแหละ
ใช่มันมีมอนข้างนอกด้วยถ้าจะไม่ผิดใช่ป่าวะ
ใช่แต่ว่าที่ด่านที่มีสะพานอะไอ้นั้นน่าจะมีมอน
หรือว่าคนละด่าน
ไดโนเสาร์อะไรเงี้ย โอเค
โอ้โหเจอที่ใหญ่
โอ้โห เจอชิ้นใหญ่ละรวยรวยรวย
โอเค ใกล้ๆก่อนเอาใกล้ๆก่อน
ใช่
โอ้โห
โหโคตรมืด ต้องซื้อไฟฉายบ้างแล้วล่ะ
อุ๊ย
อุ้ยตกใจค่ะ
อันนี้นี่ว่า
อุ้ย
อันนี้มาทีหลังอันนี้มาทีหลังอันนี้มาทีหลัง
ได้ได้ได้
เฮ้ยมี Easter egg ข้างบนด้วย
หึอุ้ย
นี่
อุ้ยตาดี ดีมาก
ตัวทำตังตัวทำตังตัวทำตัง
อืม ของอันตรายไง
ใช่ อาทีก็เรียบร้อย
แก
ลาเบอร์
ระเบิดเวลา
อุ้ยอะไรอ่ะ plastic fish อาของเล่น
เฮ้ย
เธอหยิบเธอหยิบ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อเคยเคย ของเล่นของเล่น
นี่อะไรอ่ะ มีอะไรเก็บด้วย ไม่แต่67 บาทโอ้โหโคตรแพง
อู้ อุ้ยรวยแล้วล่ะ จบเกมได้เลยนะเนี่ยเรา
ยังจบไปแล้ว
รีบรีบรีบอุ้ยเธอ
เสียงอะไรวะ แปลกปะ แปลกปะเธอว่า
เขาก็ไม่รู้อ่ะ
โอ้แปลก
บางทีมันเป็นเสียง
เธอเรายกหลอดไฟแล้วเราเธอเรายกหลอดไฟแล้ว เราไปเลยไหม
ก็ดีนะ เราค่อนข้าง
เอ้ยเดี๋ยวสำรวจไฟอ่ะ
เราค่อนข้างรวยแล้วนะ
นี่ฝั่งนี้
อุ้ยไม่เห็นเลยนะเนี่ยเขาเก็บเองอุ้ย
มีนี่ด้วย
ทำขนมว้าว
มีกระจกด้วยกระจก
อุ้ยส่อง
กระจกสองนะ
ส่องเรตติ้งหน่อยเบบี ไปมาอีกดาวหนึ่ง
ไปได้มา มา
ไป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 โอ้กระตุกมา
ถ้าเอาออกอ่ะผีมันแน่ๆ
มาใกล้ๆมามาเถอะเร็วมา
ไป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 
ไปนี่มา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  มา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  ซ้ายซ้ายซ้ายเอ้ยขวาขวาขอโทษ เอ้ยคนพาหลงไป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  เธอต้องรีบนะ
ไป
เดี๋ยวโดนงาบ โอ้ยหนัก โอ้ยหนักหนัก
มันหนักมันหนัก
หนักหนักหนักโอ้ยโอ้ยยกเวทโอ้โห my god
โอ้โหยิ่งกว่าเวทนะเนี่ย
โอ้ โอ้ แขนหักได้เลยนะเนี่ย
ดำ
วิเราแข็งแรงนะเนี่ย ตัวละคร
ยิ่งกว่าแข็งแรงอะ
ระวังพึ่งนะตอนนั้น ไม่มีเลยเออเออไม่มีนี่หว่า
เราแค่เอาของไปขายแล้วก็เราผ่านเลยเนี่ย
โอ้ยไหน
2,327
นี่ยังไม่หมดนะ นี่377
357เอา 377เหรอ
377อ่ะ ใช่ใช่ใช่
เอ๊ะอ๋อ
แต่ แต่เอาว่าเกินอ่ะเออเกินแล้ว เกินไปเยอะเลย
ไปได้เนี่ย
เว้ยเราจะได้แบบว่ากำไรไง
เราไปขายของได้เลยเนี่ย
ก็ดีนะแต่ว่า
ใช่
เดี๋ยวไปอีกวันหนึ่งก็ได้
อ่ะได้
เราจะได้เอาเงินซื้อไฟฉาย
แต่ถ้าเราตายเงินเราก็
โอ้ย
แต่ถ้าเราตายเงินเราก็ลดนะ
อย่าพูดดิ
เฮ้ยเธอ
หึ
มันมี สภาพอากาศเป็นพายุอ่ะ
โอ้ ไม่เป็นไร
จะลงไหม
สภาพอากาศเป็นพายุ
ไม่พายุมันจะแบบมัน
แต่ว่าไม่มีฟ้าผ่า
มีโอกาสน้ำท่วมเนี่ย
อ๋อเออว่ะ ไม่พายุพายุฝนตกไหมอะ
ฝนตกไงพายุ stormy
อ๋อเนี่ยเลน
ใช่
อืม
เราไง
เอาไงเดีย
เพราะถ้าเรากลับไม่ทันนะน้ำมันจะท่วม
ใช่ ไม่เกินบ่ายๆอะ อืม
อ่ะนี่ไหนนี่ไหนอ่ะนี่ไหนนี่ไหนนี่ไหนอ่ะ
เอออ่ะอ่ะ ต่อให้ต่อให้แถมแถมแถม เดี๋ยวนะคะมันเดี๋ยวมันจะ
เอา
easy เกินไป
มาเลย
โอ้ย
โอ้ย easy จัดเลยอ่ะเดี๋ยวเว้นแมงมุมตัวนี่ไง
โอ้ย อืมอ่า โอ้ยสายฝนชำระล้าง
ถ้าไปแล้วเราต้องรีบกลับเลยอะถ้าไปแล้วก็ไปหาของ
โอ้ย ยิ่งมองไม่เห็นเข้าไปใหญ่เลยทุกคน โอ้โห
ก็ไปหาของสักชิ้นสองโอ้โหมีฟ้าผ่าด้วยนะ
โห มีฟ้าผ่าด้วยอ่ะ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว
หาของสักชิ้นสองชิ้นอ่ะแบบ
เออ
สักชิ้นแพงๆอ่ะ หาของชิ้นใหญ่แล้วเราก็
แล้วแบบ อืม มีอะไรติดมือกลับนิดหน่อย หาตังค์หาตังค์เพิ่ม
โลภอันนี้ถือว่าโลภนะ
ไม่เปล่า
อันนี้ถือว่าค่อนข้างโลภมากนะ
เปล่า เปล่าจริงๆ เขาเรียกว่าต้องใช้ทุกวันให้มันมีค่า
เปล่า
อืม โอเคไป แค่สองทาง
ไปหาที่มีแสงดีกว่า อุ้ย
อยากได้
ใช่
ไฟ ไฟ
ไงเอาไปทุบ
อุ้ย อุ้ยเอาไว้ทุบมอน เอ๊ะมันทุบได้ไหม ไม่ได้ทุบเพื่อนนี่แหละ ทุบเพื่อนนี่แหละ เฮ้ยเธอเสียงอะไรอ่ะ ไม่แน่ใจ
อุ้ยอุ้ยเชิญลังเบียร์ลังเบียร์
อุ้ยหลังเบียร์หลังเบียร์อุ้ยแซบแซบอีลี แซบอีลีเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เด็กเด็กดูเยอะเด็กดูเยอะเด็กดูเยอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ใช่น้ำโค้กน้ำโค้กค่ะ อืม ซ่าซ่าอร่อยอร่อย
ลังโคกลังโคกทางไหนเนี่ย
ใช่ใช่
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้
หลงหลงนี่ทางนี้ทางนี้ เอ้ยใช่ไหมวะ ทางไหนแล้ว
เฮ้ยนี่มันสถานที่นี้คุ้นๆเหมือนเขาเคยโดนแมงมุมลากไปแดกเลย
ไม่ใช่ อืม เหมือนมันมีเออ เคยมีรอยเลือดแถวเนี้ย กลับทางไหนเนี่ยลืม โอเค มาเธอไป
ไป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 
จะ
วิ่งไม่ได้ หนักหนักหนัก
โอ้ วิ วิดาวนี้ของเยอะนะเนี่ย
เออน้ำหนักตัวเขา 63อ่ะตอนเนี้ย
โห
โคตรอ้วนอ่ะ
เขาได้อยู่แค่19อุ้ยเขาโคตรสลิมอ่ะ19เอามามามา ชิปแล้ว โอ้โหแย่แล้ว ไฟไฟมันล่อโอ้โหพีของเลยแล้วกันผมไปเลยแล้วกัน ไม่โลภค่ะทุกคน เร็ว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 ทุกคนเร็วเร็ว ไหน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  ไปเลยไปเดี๋ยวนี้ ไป โอเค ทิ้งของทุกอย่าง แล้วก็ไป เธอตายต่อหน้าต่อตา
หัก40 บาท
โอ้ โอ้ไม่เป็นไร
ได้อยู่ได้อยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ย
โอเคโอเคเฮ้ยเรามี400นะมี 400 กว่านะ
คือตอนแรกอะจะขนมานั่นแหละแต่เขาว่าไม่ไหวว่ะ โอเค จำไว้นะ ฝนฟ้าคะนองอย่าแบกไฟ เกี่ยวไหม บึ้ม
เปี้ยง
<laughs> โอ้ไฟลุกกำลังแบบเอ้ยหันไปจะรอ บึ้ม
เขาแบบ
โอ้ my god
คือเขา อ่ะได้ยินเสียงแบบติ๊ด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 แบบว่าไม่ใช่เสียงติ๊ดติ๊ดอะแต่เป็นเสียงแบบเหมือนเตือนอะไรสักอย่างอะแล้วก็แบบ
เออ
อั้ง
<laughs> กระเด็นกระดอนเลย โอ้ยเธอ
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ ยังไม่ทันกดเลยพี่จะมาไม่ได้ด้วย ทำไมเขาวางไม่ได้อะ
อ้าวครบแล้ว
อ๋อไม่ได้แล้วเหรอ
ได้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 
อ๋อ
ก็เถอะ
ออกมาแล้วออกมาแล้ว ปึ๊บ เอาแค่นั้นก่อนก็ได้ หรือว่าขายหมดเอาขายหมดเลยไหม
ลองเดี๋ยวอย่าเพิ่งก็ได้อย่าเพิ่งก็ได้
เออ
โอเค ลองดู store ก่อนว่าเรามีตังค์เท่าไหร่
93เหรอ
นี่เรามีตังค์อยู่535 บาท
เปล่า อุ้ย
Pro Flashlight ถ้าจริงเราซื้อ Pro Flashlight ก็ได้ Pro Flashlight 25 บาท
เอาอันเดียวพอ เพราะว่าไม่คิดจะแยกกัน
ได้ได้ได้
ไม่คิดจะแยกอยู่แล้ว
เซ็ตกัน
หลง
jetpack ด้วย
อ๋อ jetpack เราเคยซื้อเล่นใช่ไหม jetpack
เออเราสามารถอัปเกรดเรดาร์เราได้ด้วย
ทำไมอ่ะ จะเห็นเรดาร์
Weed Killer นี่คืออะไรวะ
กันเหรอ
Weed Killer นี่เอาไว้ล่อหรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวซื้อมาก่อน
เออ
เดี๋ยวซื้อ
ไม่แน่ใจ
มีตังค์500แล้วก็ซื้อมาก่อน
แน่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 เนี่ย ใช้เงินเนี่ย มือเติบนะเราอ่ะ เห็นไหม ชีวิตเนี่ยเหมือนในชีวิตจริงอ่ะไม่ค่อยมีเงินเท่าไหร่เลย
อย่าเอาความจริงมาพูด
อ่ารับไม่ได้
โอเคซื้อแล้วไหนมันจะมาจากทางไหน
อ๋อ จากบนฟ้า ฟ้าส่งมา ใช่ไหม
ใช่ปะปี๊ดตึ้มอะไร
ใช่ใช่มันมาจากฟ้า ไม่ลงดีๆนะเว้ย ใช่ไหม ปกติเราอ๋อเนี่ยเนี่ย
เอาได้ไงได้ไง นี่
เย้ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอ้าว ไหนอะ อ๋อมาแล้ว ไหนอะคะคุณนะอ๋อนี่นี่
แม่
นี่นี่นี่ ตื้อตื้อ ไปดาวไหนคะ อ๋อ 220อาร์แรน
ไม่รู้เหมือนกัน